ในบ่ายวันที่ร้อนระอุของวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แสงแดดแผดจ้าจนพื้นถนนคอนกรีตในจังหวัดนนทบุรีสั่นไหวระยิบระยับเหมือนมีไอน้ำลอยขึ้นมา นายสมชายชายวัยกลางคนผู้มีใบหน้ากร้านแดดจากการทำงานหนักมาทั้งชีวิตกำลังขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจกลับบ้านหลังจากไปจัดการธุระในตัวเมืองย่านปากเกร็ดถนนค่อนข้างโล่งเพราะไม่ใช่ช่วงเวลาเร่งด่วนทำให้เขาสามารถบิดคันเร่งได้อย่างสบายใจความคิดของเขาวงเวียนอยู่กับอาหารมื้อเย็นและรอยยิ้มของภรรยาที่รออยู่ที่บ้านแต่แล้วความสบายใจนั้นก็พลันสลายไปในพริบตาเมื่อเขาเห็นกลุ่มตำรวจจราจรตั้งด่านลอยอยู่ไม่ไกลจากสามแยกข้างนอก หาด้วยสัญชาตญาณสมชายชะลอรถและเบี่ยงเข้าข้างทางอย่างเลี่ยงไม่ได้เช่นเดียวกับผู้ขับขี่คนอื่นๆที่ถูกเรียกให้หยุดตรวจ เจ้าหน้าที่นายหนึ่งเดินเข้ามาขอตรวจเอกสารรถของเขาและวินาทีนั้นเองที่สมชายใจหายวาบเมื่อพบว่าป้ายภาษีประจำปีบนมอเตอร์ไซค์ของเขาขาดต่อไปหลายเดือนแล้วเขารู้ตัวทันทีว่ากำลังเจอปัญหาใหญ่เจ้าหน้าที่สั่งให้เขาลงจากรถและแจ้งว่าจำเป็นต้องยึดรถไว้ตรวจสอบชายคนหนึ่งในเครื่องแบบตำรวจซึ่งมีป้ายชื่อติดหน้าอกว่าจ่าสิบตำรวจเอกประวิตรเดินเข้ามาหาด้วยท่าทีสุขุมแต่แววตาดุดันเขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆทว่าเฉียบขาดประโยคที่ทำให้หัวใจของสมชายหนักอึ้งรถคันนี้เราขอยึดไปที่โรงพักก่อนนะลุงถ้าจะมาเอาคืนกอ ฮอเตรียมเงินค่าดำเนินการมาด้วย ห้าพัน บาทคำพูดนั้นราวกับหมัดหนักๆที่ชกเข้าที่ท้องของสมชายจนจุกเขาเป็นเพียงพ่อค้าหาเช้ากินค่ำที่มีรายได้พอประทังชีวิตไปวันๆเงิน ห้าพัน บาทสำหรับเขาคือเงินที่ต้องใช้ทั้งสัปดาห์สำหรับทั้งครอบครัวสมชายทำได้เพียงก้มหน้ารับใบสั่งโดยไม่เอ่ยคำใดก่อนจะเดินจากมาอย่างสิ้นหวังวันนี้เขาต้องกลับบ้านด้วยรถสองแถวปล่อยให้มอเตอร์ไซค์ที่เป็นเหมือนแขนขาในการทำมาหากินของเขาถูกจอดทิ้งไว้เบื้องหลัง เมื่อถึงบ้านด้วยใบหน้าที่หมองคล้ำและย่างก้าวที่หนักอึ้งราวกับแบกโลกทั้งใบไว้สมชายเดินเข้าบ้านอย่างเงียบเชียบทรุดตัวลงนั่งบนโซฟาเก่าในห้องนั่งเล่นสายตาของเขาเหม่อลอยมองพื้นกระเบื้องที่เย็นชืดบรรยากาศในบ้านที่เคยอบอุ่นพลันเงียบสงัดลงทันทีอาทิตย์ลูกชายของเขาซึ่งกำลังนั่งทำการบ้านอยู่สังเกตเห็นความผิดปกติของพ่อที่กลับมาโดยไม่มีมอเตอร์ไซค์คู่ใจจึงเริ่มสงสัยขณะที่นางมาลีภรรยาของสมชายเดินเข้ามาพร้อมกับน้ำเย็นหนึ่งแก้วพยายามเอ่ยถามสามีด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนที่สุดด้วยเสียงที่แผ่วเบาและ แหบแห้งสมชายจึงเริ่มเล่าเหตุการณ์ที่เพิ่งประสบมาให้ฟังทั้งเรื่องที่มอเตอร์ไซค์ถูกยึดเพราะป้ายภาษีขาดและเรื่องที่เขาถูกเรียกเงินค่าดำเนินการจำนวน ห้าพัน บาทเพื่อไถ่รถคืนเมื่อได้ยินเช่นนั้นทั้งอาทิตย์และมาลีต่างตกตะลึงจนพูดไม่ออกเงินอะไรกันตั้ง ห้าพัน บาทมาลีถามด้วยความมึนงงแทบไม่เชื่อหูตัวเองอาทิตย์ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่และติดตามข่าวสารอยู่เสมอสรุปได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ขั้นตอนทางกฎหมายตามปกติแต่เป็นการขู่กรรโชกทรัพย์อย่างชัดเจนเขารู้สึกโกรธจนเลือดขึ้นหน้าและไม่อาจทนนั่งเฉยอยู่ได้ โดยไม่ลังเลอาทิตย์ตัดสินใจโทรศัพท์หาพี่สาวของเขาอรัญญาทหารหญิงสังกัดหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษซึ่งเขาหวังว่าการมีอยู่ของเธอจะเป็นทางออกให้กับปัญหาที่ครอบครัวกำลังเผชิญอยู่อรัญญาซึ่งอยู่ที่ค่ายทหารในจังหวัดลพบุรีเพิ่งเสร็จสิ้นจากการฝึกยิงปืนตลอดช่วงเช้าร่างกายยังคงอ่อนล้าแต่จิตใจยังคงตื่นตัวเธอรับโทรศัพท์ด้วยน้ำเสียงที่จริงจังแต่สงบนิ่งอาทิตย์เล่ารายละเอียดทั้งหมดที่พ่อของพวกเขาประสบมาให้ฟังตั้งแต่การตั้งด่านลอยในช่วงบ่ายการยึดรถไปจนถึงการเรียกรับเงิน ห้าพัน บาทที่ดูไม่โปร่งใสเมื่อ อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดอรัญญาก็สรุปได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ขั้นตอนราชการที่ถูกต้องแต่เป็นพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่นอกรีตที่ใช้อำนาจในทางมิชอบนี่มันรีดไถกันชัดๆเธอพูดอย่างหนักแน่นในฐานะทหารที่ถูกฝึกฝนให้มีระเบียบวินัยและยึดมั่นในความยุติธรรมอย่างสูงสุดอรัญญารู้สึกว่าตนมีหน้าที่ต้องปกป้องครอบครัวจากเจ้าหน้าที่ที่ไร้ความรับผิดชอบเธอจึงบอกให้อาทิตย์เตรียมตัวให้พร้อมเพื่อจะเดินทางไปสถานีตำรวจที่ยึดรถไว้ในวันรุ่งขึ้นพร้อมกับเธอด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมด้วยความมั่นใจเธอพูดว่าพรุ่งนี้เราจะไปที่นั่นกัน ปล่อยให้พี่เป็นคนจัดการเองคำพูดนั้นทำให้ความหวังเล็กๆก่อตัวขึ้นในใจของอาทิตย์และคนในครอบครัวอีกครั้งแม้ว่าภาระหนักในใจจะยังไม่จางหายไปทั้งหมด แต่พวกเขาก็รู้ว่าการเผชิญหน้าในวันพรุ่งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่อาจไม่ง่ายเลย บ่ายวันรุ่งขึ้นอรัญญาในชุดลำลองสุภาพและอาทิตย์เดินทางมาถึงสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีด้วยย่างก้าวที่มั่นคงและควบคุมอารมณ์ได้อย่างดีเยี่ยมบรรยากาศภายในสถานีค่อนข้างวุ่นวายประชาชนหลายคนกำลังติดต่อราชการในเรื่องต่างๆขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินสวนกันไปมาขวักไขว่ทั้งคู่ไม่เสียเวลาเดินตรงไปยังห้องทำงานของจ่าประวิตรทันทีหลังจากรออยู่หน้าประตูสักพักพวกเขาก็ได้รับอนุญาตให้เข้าไปข้างในจ่าประวิตรที่กำลังนั่งไขว่ห้างอ่านเอกสารอยู่บนโต๊ะทำงานเงยหน้าขึ้นมองและแสดงอาการประหลาดใจอย่างเห็นได้ชัด เขาคงไม่คาดคิดว่าลูกสาวของชายชราที่เขาเพิ่งยึดรถไปเมื่อวานจะเป็นทหารหญิงที่มีบุคลิกน่าเกรงขามเช่นนี้อย่างไรก็ตามเขาพยายามซ่อนความประหม่าไว้ภายใต้ท่าทีเย็นชาและน้ำเสียงที่ราบเรียบเชิญนั่งเขาพูดสั้นๆอรัญญาไม่ต้องการยืดเยื้อด้วยน้ำเสียงที่สงบแต่แฝงไปด้วยความเด็ดเดี่ยวเธอจึงกล่าวถึงจุดประสงค์ที่มาในทันทีฉันมาที่นี่เพื่อรับมอเตอร์ไซค์ของพ่อฉันคืนค่ะจ่าประวิตรยิ้มมุมปากอย่างมีเลสไนก่อนจะตอบกลับถ้าจะมารับรถคืนก็เชิญไปที่ฝ่ายธุรการแล้วจ่ายค่าดำเนินการ ห้าพัน บาทให้เรียบร้อยเมื่อได้ยินคำตอบนั้นอรัญญาไม่ได้แสดงอาการโกรธหรือใช้อารมณ์แม้แต่น้อยตรงกันข้ามเธอกลับเดินเข้าไปใกล้โต๊ะทำงานของจ่าประวิตรมากขึ้นจ้องมองเขาตรงๆแล้วถามด้วยเสียงที่เบาแต่ชัดเจนทุกถ้อยคำรบกวนช่วยแสดงระเบีย ยบข้อบังคับที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่ระบุถึงค่าใช้จ่ายจำนวนดังกล่าวในการรับรถที่ถูกยึดจากการตั้งด่านให้ฉันดูหน่อยได้ไหมคะจ่าประวิตรมีท่าทีเลิ่กลั่กอย่างเห็นได้ชัดเขาพยายามอธิบายว่ากวนไปมาด้วยเหตุผลที่ฟังดูเหมือนแต่งขึ้นสดๆแต่อรัญญาไม่ค่อยเข เธอยังคงย้ำคำขอของเธออีกครั้งขอแค่ใบสั่งตามกฎหมายแล้วฉันจะไปจัดการตามขั้นตอนเองส่วนรถมอเตอร์ไซค์รบกวนช่วยนำออกมาคืนด้วยค่ะ จ่าประวิตรซึ่งจนมุมมากขึ้นเรื่อยๆเริ่มแสดงด้านที่หยิ่งผยองของตนออกมาด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันเขาพูดว่าถ้าไม่จ่าย ห้าพัน ก็ไม่ต้องหวังว่าจะได้รถคืนเมื่อได้ยินประโยคนั้นอรัญญาก็ตัดสินใจใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดเธอเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและแม่นยำเข้าไปกระชากคอเสื้อและบิดข้อมือของจ่าประวิตรในท่าที่ทำให้เขาเจ็บปวดแต่ไม่ถึงกับบาดเจ็บรุนแรงจ่าประวิตรร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดและตกใจปล่อยนะ อรัญญาโน้มตัวเข้าไปกระซิบข้างหูเขาใจเย็นใจเย็นค่ะ ฉันให้เวลาคุณหนึ่งวันพรุ่งนี้ฉันจะกลับมาอีกครั้งถ้าพอ พรุ่งนี้ยังไม่ได้รถคืนเรื่องนี้จะยาวกว่าที่คุณคิดหลังจากพูดจบอรัญญาและอาทิตย์ก็เดินออกจากห้องไปอย่างสง่างาม ทิ้งให้จ่าประวิตรนั่งนิ่งอยู่กับที่ด้วยความรู้สึกโกรธแค้นและเสียหน้าที่ประดังประเดเข้ามา จ่าประวิตรยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้ทำงานของเขาใบหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธจัดหลังจากที่อรัญญาและอาทิตย์เดินออกจากห้องไป มือของเขาลูบแขนข้างที่ถูกบิดเบาๆขณะที่ในหัวของเขากำลังคิดหาทางเอาคืนอย่างรวดเร็วเขาถือว่าการกระทำของอรัญญาเป็นการดูหมิ่นศักดิ์ศรีของเขาอย่างร้ายแรงเป็นการลบหลู่เกียรติของเครื่องแบบที่เขาสวมใส่อยู่โดยทหารหญิงคนหนึ่งที่เขาเห็นว่าเข้ามาก้าวก่ายเรื่องของครอบครัวอย่างไร้เหตุผลด้วยความโมโหเขาขว้างปากกาบนโต๊ะลงพื้นเสียงดังจนเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านนอกสะดุ้งตกใจมันเป็นใครกล้ามา ลองดีกับฉันเขาพึมพำกับตัวเองเสียงลอดไรฟันแต่ก็ดังพอที่ลูกน้องคนหนึ่งซึ่งเดินผ่านหน้าประตูจะได้ยินจากประวิตรกวักมือเรียกชายคนนั้นเข้ามาทันที ไปติดต่อทนายของเราเดี๋ยวนี้ฉันจะแจ้งความจับทหารคนนั้นข้อหาทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานเขาพูดด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราดและเน้นย้ำทุกคำลูกน้องของเขารีบพยักหน้ารับและวิ่งออกไปทำตามคำสั่งทันที จ่าประวิตรเริ่มมองหาช่องทางที่จะตอบโต้เขารู้ดีว่าด้วยเครือข่ายและเงินเพียงเล็กน้อยเขาสามารถบิดเบือนความจริงให้เข้าข้างตัวเองได้เขาจึงเริ่มวางแผนขั้นต่อไปเปลี่ยนข้อเท็จจริงสร้างเรื่องราวขึ้นมาใหม่ว่าเขาคือเหยื่อผู้ถูกกระทำและลากอรัญญาให้เข้าไปพัวพันกับปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิมในความคิดของเขานี่ไม่ใช่แค่เรื่องของศักดิ์ศรีต่อไปแต่เป็นเรื่องของอำนาจและเขาจะไม่ยอมให้ทหารหญิงอายุน้อยคนหนึ่งมาทำลายอาชีพที่เขาสั่งสมมานานหลายปีเป็นอันขาด ขณะเดียวกันที่บ้านของสมชายบรรยากาศยังคงตึงเครียดแม้ว่าอรัญญาและอาทิตย์จะกลับมาจากการเผชิญหน้าที่สถานีตำรวจแล้วก็ตามมาลีต้อนรับลูกทั้งสองด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลพยายามอ่านสถานการณ์จากสีหน้าของพวกเขาอาทิตย์ซึ่งยังคงคุกรุ่นไปด้วยความโกรธไม่สามารถอยู่นิ่งเฉยได้เขารู้สึกว่าการกระทำของจ่าประวิตรนั้นเกินกว่าเหตุและเขาไม่ต้องการให้เรื่องนี้เงียบหายไปเฉยๆเขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาและตัดสินใจอัปโหลดคลิปวิดีโอที่เขาแอบบันทึกไว้ขณะอยู่ในห้องทำงานของจ่าประวิตรลงบนโซเชียลมีเดีย ทันทีคลิปวิดีโอดังกล่าวแสดงให้เห็นพฤติกรรมที่หยิ่งโสของจ่าประวิตรการให้ข้อมูลโดยไม่มีหลักฐานทางกฎหมายรองรับอย่างชัดเจนรวมถึงการปฏิเสธที่จะคืนรถหากไม่ได้รับเงิน ห้าพัน บาท ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง โพสต์นั้นก็เริ่มแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ถูกแชร์ต่อๆกันไปนับครั้งไม่ถ้วนโดยชาวเน็ตที่รู้สึกโกรธแค้นต่อการกระทำที่ส่อไปในทางทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐความคิดเห็นเชิงลบหลั่งไหลเข้ามาถล่มโพสต์ดังกล่าวอย่างมหาศาลหลายคนประณามพฤติกรรมของจ่าประวิตรอย่างรุนแรงและสนับสนุนการกระทำที่เด็ดขาดของอรัญญาเรื่องนี้ต้องถึงหูผู้ใหญ่ที่มีอำนาจอาทิตย์พึมพำกับตัวเองขณะที่คอยติดตามกระแสตอบรับจากสังคมอย่างใกล้ชิดปฏิกิริยาของประชาชนที่รุนแรงทำให้เกิดแรงกดดันมหาศาลไม่นานนั้น ก็นักข่าวจากหลายสำนักก็เริ่มติดต่อเข้ามาเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมและชื่อของจ่าประวิตรก็เริ่มกลายเป็นที่สนใจของคนทั้งประเทศในขณะที่หลังกำแพงของสถานีตำรวจจ่าประวิตรเริ่มรู้สึกถึงผลกระทบจากคลิปวิดีโอที่กลายเป็นไวรัลมันคือแรงกดดันที่เขาไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้นบรรยากาศบริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีเริ่มคึกคักผิดปกติเช้าที่เคยเงียบสงบกลับเต็มไปด้วยความโกลาหลเมื่อประชาชนหลายสิบคนมารวมตัวกันบางคนถือป้ายผ้าและโปสเตอร์ขนาดเล็กที่เขียนข้อความประท้วงการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกกล่าวหาว่าข่มขู่รีดไถประชาชนเสียงตะโกนจากกลุ่มผู้ชุมนุมดังกึกก้องไปทั่วคืนรถให้ประชาชนหยุดรีดไถประชาชนตำรวจต้องรับใช้ประชาชนท่ามกลางฝูงชนนักข่าวจากหลากหลายสำนักก็มาเตรียมพร้อมทำข่าวเหตุการณ์ที่กำลังเป็นที่จับตามองของสังคมอรัญญาและอาทิตย์เดอ ณทางมาถึงหลังจากนั้นไม่นานด้วยท่าทีที่มั่นคงและสงบนิ่งพวกเขาได้รับการต้อนรับจากประชาชนที่เข้ามาให้กำลังใจและแสดงการสนับสนุนพวกเราทุกคนมาที่นี่เพื่อความยุติธรรมชายคนหนึ่งในกลุ่มผู้ชุมนุมกล่าวกับอรัญญาซึ่งเป็นตัวแทนเสียงของคนจำนวนมากที่เคยรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบจากพฤติกรรมที่คล้ายคลึงกันนี้อาทิตย์ยังคงใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพบรรยากาศภายนอกไว้เป็นหลักฐานเพิ่มเติมว่ากรณีนี้ได้ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของสังคมในวงกว้าง ขณะเดียวกันภายในสถานีตำรวจจักรประวิตรได้ยินเสียงความวุ่นวายจากนอกหน้าต่างใบหน้าของเขายิ่งมืดครึ้มลงเขารู้ดีว่าวันนี้จะไม่ใช่วันที่ง่ายสำหรับเขาอย่างแน่นอนไม่นานนักอรัญญาและอาทิตย์ก็เดินเข้าไปในห้องทำงานของจักรประวิตรเป็นครั้งที่สองแต่ครั้งนี้พวกเขาไม่ได้มากันตามลำพังเงาของแรงกดดันจากสังคมภายนอกทำให้บรรยากาศภายในห้องตึงเครียดยิ่งกว่าครั้งก่อนจักรประวิตรนั่งอยู่บนเก้าอี้ของเขาโดยมีทนายความท่าทางภูมิฐานนั่งอยู่ข้างๆซึ่งดูเหมือนจะถูกเตรียมการไว้ตั้งแต่เมื่อคืนด้วยน้ำเสียงเย็นชาเข หาพูดว่าวันนี้เธอจะต้องมารับผลที่ตามมาจากการกระทำของเธออรัญญายิ้มบางๆก่อนจะตอบกลับด้วยเสียงที่เบาแต่หนักแน่นเรามาที่นี่เพื่อทวงความยุติธรรมให้เกิดขึ้นต่างหากค่ะ ภายในห้องที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดจากประวิตรนั่งด้วยสีหน้าแข็งกร้าวข้างกายมีทนายความที่แต่งกายสุภาพเรียบร้อยและแสดงท่าทีที่มั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมในขณะที่อรัญญายืนอยู่เบื้องหน้าพวกเขาด้วยท่วงท่าที่ยังคงสงบนิ่งแต่เปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่นเธอไม่หลงกลไปกับการยั่วยุทางอารมณ์ใดๆแม้จะรู้ดีว่าคู่ต่อสู้ของเธอในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกรีตคนหนึ่งแต่ยังมีคนที่ถูกจ้างมาเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของเขาโดยเฉพาะเรามาเพื่อรับมอเตอร์ไซค์ของพ่อฉันคืนค่ะอรัญญากล่าวด้วยน้ำเสียงชัดเจนไม่มี การอ้อมค้อมจากประวิตรยิ้มเยาะก่อนจะตอบก็ตามขั้นตอนถ้าคุณอยากได้รถคืนก็ต้องจัดการเรื่องค่าดำเนินการให้เรียบร้อยซะก่อนทนายความของจ่าประวิตรผู้เสริมขึ้นมาทันทีกดดันให้อรัญญาขอโทษสำหรับการกระทำที่รุนแรงของเธอในวันก่อนหากไม่เช่นนั้นลูกความของผมจะดำเนินการแจ้งความคุณกับหน่วยงานต้นสังกัดของคุณอย่างเป็นทางการเขากล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา แต่อรัญญาไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวเธอตอบกลับอย่างเด็ดเดี่ยวเชิญแจ้งความได้เลยค่ะ แต่ฉันก็จะแจ้งความพวกคุณทั้งสองคนข้อหาขู่กรรโชกทรัพย์และใช้อำนาจในทางมิชอบเช่นกันคำพูดของเธอทำให้บรรยากาศในห้องเยือกเย็นลงทันทีโดยไม่รอคำตอบใดๆเพิ่มเติมอรัญญาเดินตรงไปยังส่วนเก็บของกลางทันทีโดยมีอาทิตย์คอยบันทึกภาพทุกการเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดหลังจากนั้นไม่นานมอเตอร์ไซค์ของสมชายก็ถูกนำออกมายังลานจอดรถหน้าสถานีตำรวจได้สำเร็จเสียงโห่ร้องแสดงความยินดีจากฝูงชนด้านนอกดังกึกก้องต้อนรับความสำเร็จ จองอรัญญาพวกเขารู้สึกว่าความยุติธรรมได้เริ่มปรากฏให้เห็นแล้วจากประวิตรที่มองเหตุการณ์จากในห้องทำงานของเขาไม่สามารถซ่อนความคับแค้นใจไว้ได้เขากัดฟันกรอดและพูดกับทนายความของเขาว่าฉันต้องการให้มันกลับมาที่นี่และคุกเข่าขอขมาฉันทนายความคนนั้นเพียงแค่ยิ้มอย่างมีเลสไนก่อนจะตอบใจเย็นใจเย็นครับท่าน ทุกอย่างเราจัดการได้นี่มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ไม่นานหลังจากที่มอเตอร์ไซค์ของสมชายถูกนำกลับบ้านได้สำเร็จจากประวิตรและทนายความของเขาก็เริ่มดำเนินกลยุทธ์ตอบโต้ทันทีด้วยใบหน้าที่บูดบึ้งแต่แฝงไปด้วยความเจ้าเล่ห์จากประวิตรสั่งให้ทนายความของเขารีบติดต่อนักข่าวหลายสำนักที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเขาพวกเขาตกลงกันที่จะสร้างเรื่องราวขึ้นมาใหม่เป็นข่าวที่จะบิดเบือนความจริงว่าเขาคือเหยื่อผู้ถูกกระทำขณะที่อรัญญาคือทหารที่กระทำผิดกฎหมายด้วยการใช้กำลังกับเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายหลายชั่วโมงต่อมาข่าวดังกล่าวก็เริ่มปรากฏขึ้นตามเว็บไซต์ขอ วาวออนไลน์หลายแห่งพาดหัวข่าวเชิงยั่วยุอย่างทหารหญิงหน่วยรบพิเศษร่างทำร้ายร่างกายตำรวจขณะปฏิบัติหน้าที่และทหารหญิงสังกัดทบ บุกโรงพักชิงรถของกลางแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วและกลายเป็นไวรัลในทันที เรื่องราวที่ถูกปรุงแต่งอย่างแนบเนียนสามารถดึงดูดความสนใจของสาธารณชนได้เป็นอย่างดี บางส่วนเริ่มแสดงความคิดเห็นเชิงลบต่ออรัญญาทันทีโดยที่ยังไม่ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมด ไม่นานหลังจากข่าวนั้นแพร่สะพัดออกไปผู้บังคับบัญชาของอรัญญาพันเอกวิรัตก็โทรศัพท์ติดต่อเธอทันทีน้ำเสียงปลายสายนั้นจริงจังแต่ยังคงความสงบอรัญญานี่ผู้พันวิรัชนะ ผมเห็นข่าวของคุณแล้วเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าความจริงมันเป็นยังไงอรัญญาจึงเล่าลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังอย่างตรงไปตรงมาตั้งแต่ต้นจนจบรวมถึงหลักฐานคลิปวิดีโอและคำให้การของชาวบ้านที่เคยตกเป็นเหยื่อการรีดไถของจ่าประวิตรพันเอกวิรัตตั้งใจฟังอย่างละเอียดก่อนจะกล่าวว่าคนที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ไม่ใช่คนธรรมดาเขาเจ้าเล่ห์และเก่งใน เรื่องการสร้างเรื่องแต่เราก็จะไม่ยอมอยู่เฉยๆเหมือนกันผมจะอยู่เคียงข้างคุณและเราจะเปิดโปงเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดด้วยการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาอรัญญากลับมามีกำลังใจที่จะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมอีกครั้งไม่ใช่แค่เพื่อครอบครัวของเธอ แต่เพื่อประชาชนอีกหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อความโลภของเจ้าหน้าที่ที่ทรยศต่อหน้าที่ของตนเอง หลังจากข่าวที่ใส่ร้ายอรัญญาแพร่กระจายออกไปไม่นานกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็ได้ดำเนินการอย่างเด็ดขาดด้วยการออกหมายเรียกอรัญญาเพื่อให้เข้ามาให้ปากคำหนังสือเรียกตัวอย่างเป็นทางการถูกส่งมาอย่างรวดเร็วและอรัญญาได้เดินทางไปตามนัดโดยมีพันเอกวิรัตเดินทางไปด้วยในฐานะผู้บังคับบัญชาซึ่งเป็นการแสดงออกถึงการสนับสนุนจากหน่วยงานต้นสังกัดต่อกำลังพลที่กำลังเผชิญกับแรงกดดันจากภายนอกภายในห้องสอบสวนของกองบัญชาการบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดแต่ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ซึ่งเป็นหัวหัก หน้าพนักงานสอบสวนเริ่มการซักถามด้วยคำถามที่ตรงไปตรงมาเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สถานีตำรวจเมื่อหลายวันก่อน อรัญญาตอบคำถามด้วยความสงบแต่หนักแน่นให้การอย่างละเอียดตั้งแต่ลำดับเหตุการณ์แรกที่พ่อของเธอถูกจับจนถึงตอนที่เธอต้องเข้ามาแทรกแซงเพราะสงสัยว่ามีการขู่กรรโชกทรัพย์เกิดขึ้นเธอยังได้มอบหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอที่อาทิตย์ถ่ายไว้รวมถึงข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพฤติกรรมการรีดไถในลักษณะเดียวกันที่จ่าประวิตรเคยทำกับประชาชนคนอื่นๆดิฉันไม่เคยมีความตั้งใจที่จะต่อต้านกฎหมายอรัญญากล่าวในระหว่างการให้ปากคำดิฉันเพียงต้องการให้มอเตอร์ไซค์ของพ่อถูกส่งคืนตามขั้นตอนที่ถูกต้องเท่านั้นพันเอกวิรัตซึ่งนั่ง อยู่ด้วยก็ได้แสดงทัศนะที่สำคัญต่อพนักงานสอบสวนทางหน่วยของเราจะไม่นิ่งเฉยหากมีกำลังพลถูกใส่ร้ายหรือถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรม แต่เราก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่หากนี่เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะเปิดโปงการกระทำผิดของเจ้าหน้าที่ที่ทำลายภาพลักษณ์ของหน่วยงานรัฐคำพูดของเขาทำให้การสอบสวนมุ่งเน้นไปที่เนื้อหาของคดีมากกว่าจะเป็นเพียงเรื่องราวที่ถูกสร้างขึ้นโดยสื่อ หลังจากรับฟังคำให้การอย่างละเอียดและตรวจสอบหลักฐานประกอบต่างๆแล้วทางพนักงานสอบสวนได้แจ้งว่าพวกเขาจะทำการสืบสวนคดีนี้ในเชิงลึกต่อไปพร้อมทั้งได้ให้คำแนะนำแก่อรัญญาว่าขอให้คุณช่วยประสานงานกับครอบครัวและหาข้อมูลเพิ่มเติมจากประชาชนที่เคยตกเป็นเหยื่อ เราจะรับข้อมูลทั้งหมดนี้ไว้เป็นส่วนหนึ่งของการสืบสวน ดังนั้นการต่อสู้บทใหม่ของอรัญญาจึงได้เริ่มต้นขึ้นไม่ใช่เพียงเพื่อล้างมลทินให้กับตัวเอง แต่เพื่อเปิดโปงความจริงที่ถูกปิดบังไว้ด้วยเล่ห์เหลี่ยมของเจ้าหน้าที่ที่ไร้ความรับผิดชอบ หลังจากได้รับคำแนะนำจากพนักงานสอบสวนของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งอรัญญาก็รีบติดต่ออาทิตย์ทันทีเพื่อให้เขาช่วยรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมจากประชาชนที่เคยตกเป็นเหยื่อการรีดไถของจ่าประวิตรด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่ต่างกันอาทิตย์เริ่มเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเขาเริ่มรวบรวมรายชื่อของชาวบ้านที่เคยประสบเหตุการณ์คล้ายคลึงกันจดบันทึกลำดับเหตุการณ์ที่พวกเขาเผชิญหน้าและรวบรวมหลักฐานสนับสนุนต่างๆเท่าที่จะหาได้ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายใบสั่งปลอมไฟล์บันทึกเสียงการสนทนาหรือแม้แต่คำให้การโดยตรงความพยายามครั้งนี้ ไม่ได้มีเป้าหมายเพียงเพื่อปกป้องอรัญญาแต่เพื่อเปิดโปงการทุจริตของเจ้าหน้าที่ตำรวจคนดังกล่าวที่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนจำนวนมาก หลายวันต่อมาอรัญญากลับไปยังกองบัญชาการอีกครั้งครั้งนี้เธอไม่ได้มามือเปล่าแต่ได้นำเอกสารและไฟล์บันทึกเสียงของเหยื่อรายอื่นๆที่อาทิตย์รวบรวมมาได้ไปด้วยภายในห้องสอบสวน เธอได้มอบข้อมูลทั้งหมดให้กับทีมสืบสวนเพื่อใช้เป็นหลักฐานยืนยันข้อกล่าวหาที่ว่าจ่าประวิตรได้กระทำการใช้อำนาจในทางมิชอบอย่างเป็นระบบนี่ไม่ใช่แค่ครั้งหรือสองครั้งนะคะอรัญญากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแต่ยังคงความสงบมีประชาชนอีกหลายคนที่ถูกรีดไถด้วยวิธีการเดียวกัน เราหวังว่าทางผู้สืบสวนจะมองเห็นว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการกร ทำผิดที่ใหญ่กว่านั้นพนักงานสอบสวนรับหลักฐานทั้งหมดไว้อย่างจริงจัง และได้กำหนดตารางการสอบปากคำพยานเพิ่มเติมที่อรัญญาและอาทิตย์ได้เตรียมไว้ทันที ไม่นานหลังจากนั้นประชาชนที่เคยตกเป็นเหยื่อก็ถูกเชิญตัวมายังกองบัญชาการเพื่อให้การอย่างเป็นทางการในตอนแรกพวกเขามาด้วยความลังเลใจเพราะกลัวการแก้แค้นหรือแรงกดดันจากฝ่ายตรงข้ามแต่ด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นพวกเขาจึงตัดสินใจเข้าให้การในระหว่างการสอบสวนเหยื่อแต่ละคนได้ให้การอย่างละเอียดและสอดคล้องกันโดยระบุถึงวิธีการที่จ่าประวิตรใช้ในการข่มขู่รีดไถพวกเขาตั้งแต่การอ้างค่าดำเนินการที่ไม่มีอยู่จริงไปจนถึงการขู่ว่าจะตั้งข้อหาที่ไม่มีมูลความจริงหลักฐานที่ทยอยเอ ค่ามาอย่างต่อเนื่องได้สร้างภาพที่ชัดเจนเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนของเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนี้ หลังจากผ่านกระบวนการตรวจสอบอย่างเข้มข้นในที่สุดพนักงานสอบสวนก็ได้ข้อสรุปว่าจ่าประวิตรมีความผิดจริงฐานข่มขู่รีดไถประชาชนซ้ำแล้วซ้ำเล่าข้อสรุปนี้กลายเป็นพื้นฐานให้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งสั่งการให้หน่วยงานตรวจสอบวินัยตำรวจกองวินัยเข้าดำเนินการและนำตัวจ่าประวิตรไปยังกองบัญชาการเพื่อทำการสอบสวนเพิ่มเติมขณะเดียวกันจ่าประวิตรเองยังคงมั่นใจว่าเรื่องราวที่เขาสร้างขึ้นร่วมกับทนายความจะทำให้เขาเป็นฝ่ายชนะแต่เมื่อเจ้าหน้าที่จากกองวินัยเดินทางมาถึงที่ทำงานของเขาและเชิญตัวเขาไปโดยไม่มีคำ อธิบายเพิ่มเติมสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีจากที่เคยหยิ่งผยองกลับกลายเป็นความสับสนและวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัดเขาเริ่มตระหนักได้ว่าเกมของเขาได้จบลงแล้วและผลที่ตามมาจากการกระทำอันเจ้าเล่ห์ของเขากำลังจะมาถึง ในที่สุดจ่าประวิตรก็ต้องเข้ารับการสอบสวนอย่างเข้มข้นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งหลังจากที่ทีมจากกองวินัยได้ควบคุมตัวเขามาจากสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีตลอดหลายวันที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนได้ซักถามข้อมูลจากเขาอย่างละเอียด และนำไปเปรียบเทียบกับคำให้การของเหยื่อและหลักฐานต่างๆที่รวบรวมไว้ได้ในช่วงแรกจ่าประวิตรยังคงพยายามแก้ต่างให้ตัวเองด้วยเหตุผลต่างๆนานาโดยอ้างว่าการกระทำทั้งหมดเป็นไปตามขั้นตอนทางธุรการและไม่มีเจตนาที่จะข่มขู่รีดไถแต่อย่างใดแต่เมื่อพนักงานสอบสวนนำคลิปวิดีโอรูปถ่ายเอ อกสารปลอมและคำให้การของพยานที่สอดคล้องกันมาแสดงจากประวิตรก็เริ่มจนมุมและหมดหนทางที่จะโต้แย้ง หลังจากผ่านกระบวนการสอบสวนและประเมินผลภายในอย่างถี่ถ้วนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้สรุปว่าจ่าประวิตรมีความผิดฐานใช้อำนาจในทางมิชอบและข่มขู่รีดไถประชาชนอย่างเป็นระบบจริงไม่เพียงเท่านั้นเขายังถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานปลอมแปลงเอกสารราชการและบิดเบือนกระบวนการออกใบสั่งเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนจากผลการพิจารณาของคณะกรรมการสอบสวนวินัยและจรรยาบรรณตำรวจจ่าประวิตรถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงและได้รับโทษไล่ออกจากราชการคำตัดสินนี้ถือเป็นจุดสิ้นสุดของอาชีพตำรวจอันยาวนานของเขาซึ่งแท้จริงแล้วกลับเต็มไป ด้วยการทุจริตและความหยิ่งผยอง เพื่อแสดงความรับผิดชอบในฐานะองค์กรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้ดำเนินการอย่างโปร่งใสด้วยการจัดงานแถลงข่าวระดับประเทศขึ้นทันทีต่อหน้าสื่อมวลชนจำนวนมาก ท่านได้กล่าวขอโทษอย่างเป็นทางการต่อประชาชนสำหรับการกระทำของเจ้าหน้าที่นอกรีตที่ได้ทำลายภาพลักษณ์ของสถาบันเราเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะไม่มีที่ยืนสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ใช้อำนาจหน้าที่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตน เราจะเดินหน้าทำความสะอาดองค์กรของเราจากพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนเช่นนี้ต่อไปท่านกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นนอกจากนี้ผู้บัญชาการยังได้ยืนยันว่าชื่อเสียงของอรัญญาทหารหญิงสังกัดหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษได้รับการชำระมลทินจากข้อกล่าวหาที่ใส่ร้ายเธออย่างสิ้นเชิงแล้ว ท่านได้ยกย่องการกระทำของอรัญญาในครั้งนี้ว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของการใส่ใจต่อความยุติธรรมและการปกป้องสิทธิของประชาชนคนธรรมดาคุณอรัญญาได้แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณของความรักชาติอย่างแท้จริงไม่เพียงแต่ปกป้องครอบครัวของเธอ แต่ยังกล้าหาญที่จะต่อต้านการทุจริตที่สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมผู้บัญชาการกล่าวปิดท้าย ด้วยการลงโทษจากประวิตรและการชี้แจงอย่างเป็นทางการจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งคดีนี้ก็ได้สิ้นสุดลงพร้อมกับบทเรียนสำคัญที่ว่าความจริงย่อมปรากฏเสมอตราบใดที่ยังมีผู้กล้าหาญที่จะลุกขึ้นสู้เพื่อมันอรัญญากลับบ้านด้วยความภาคภูมิใจในขณะที่ประชาชนที่เคยหวาดกลัวต่อการกระทำของเจ้าหน้าที่อย่างจ่าประวิตรก็รู้สึกโล่งใจที่ได้เห็นว่าหน่วยงานรัฐยังคงมีความสามารถที่จะแก้ไขและปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นได้